สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็มาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นล้อของ Toyota Harrier นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับล้อตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเป็นคน turn เข้ามาเองนะครับก็สักระยะหนึ่งแล้ว นะครับก็ไม่ค่อยได้นำมาไลฟ์ก็วันนี้มีโอกาสก็เอามาไลฟ์ให้เลยแล้วกันนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อที่ติดรถประมาณปี สองศูนย์ศูนย์ แล้วก็ X อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว นะครับเป็นล้อขอบสิบแปดนะครับก่อนที่จะเป็นตัวที่เป็นลายเดียวกันแต่สี hyper นะครับล้อตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หายากนะนะครับแล้วเอาไปใส่รถ Harrier สวยด้วยอันนี้ผมถอดมาจากรถ Harrier ตรงๆเลยผมจำได้เลยวันนั้นลูกค้ามาเปลี่ยนเอาล้อแคมรี่ไปใส่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับวิธีดูล้อแท้ นะครับตัวนี้ นะครับจะต้องมีตาโตโยต้าอยู่นะครับอ่าผมถูให้เลยให้เห็นเลยนะครับล้อแท้นะนะครับเป็นขอบสิบแปดกว้างเจ็ดออฟเซ็ตสามสิบห้า นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สามสิบห้านะนะครับสเปคก็ให้ดูเรียบร้อยนะครับล้อแท้มีบอกครบทุกอย่าง นะครับขนาดความกว้างออฟเซ็ตแล้วก็ผู้ผลิตเจ้าของมีบอกหมดนะครับล้อแท้จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าคุณเทียบราคาล้อแท้นะครับกับล้อแฟชั่นทั่วไปที่ไม่ได้แท้ราคาขายเท่ากันก็จริงแต่คุณภาพมันต่างกันนะ นะครับล้อแท้ติดรถเหนียวกว่าเยอะนะครับคุณลองไปตกหลุมดูสักรอบจะรู้นะครับเมื่อวานผมเจอลูกค้าท่านหนึ่งมาเปลี่ยนยาง นะครับเป็นรถอีซูซุเปลี่ยนแต่ยางนะครับล้อดุ้งมาเลยแทบจะเรียกได้ว่ายิ้มมาเลยดีกว่านะครับแต่ไม่แตก นะครับอ่าเหนียวมากนะแต่ถ้าเป็นล้อแฟชั่นงานทั่วไปนี่คือแหกไปแล้วนะครับผมรับประกันนะครับเพราะว่าล้อจะดีต่อเมื่อเป็นของแท้เท่านั้นแต่ราคานะครับก็จะว่ากันไป นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับร้านเรามีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีสาขาอื่นนะระวังโดนแอบอ้างสนใจทักมาได้ นะครับก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ